จะพบดินแดนใหม่ ชวนนั่งพรมวิเศษด้วยกัน นานแค่ไหนไม่เคยได้ทำอย่างที่ปรารถนาสักอย่างตื่นเต้นไหม เธอจะได้ชมทุกอย่าง เฮ้ยดูสิ ชวนประทับใจไม่รู้คลาย ลอยทลาบินให้พริ้วไป ดาวน้อยใหญ่สุดปลายขอบฟ้า โลกไม่สวยงาม ไม่เคยรู้เลยว่าสวยเพียงใด ไม่มีใครขวางเรา จะไปแสนไกล ให้มือดึงใจต้องการ Jasmine A whole new world. Love you. I love love you. Love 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 you. Love you. I love you. Drop ดินและฟ้าจะดับ Love you. จะเลื่อนลับไป Love you. ฮะ ให้ฉันได้อยู่ในโลกใบเดียวกับ you งามหยาดยามการพูดจา